สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้มาแบบว่า หวานๆนะคะหวานๆวันนี้เพราะว่าจะมาแต่งหน้าลุคที่ทุกคนก็อยากให้บิวแต่งกันมาก
มากมากๆแล้วทุกคนก็ขอกันมามากๆมากๆแล้วทุกคนก็อยากได้กันมากๆมากๆ
วันนี้นะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้ว่าเราจะทำ How to Dewy Natural Makeup นะคะทุกคนก็คือผิวฉ่ำๆแบบธรรมชาตินั่นเองขอเกริ่นก่อนนะว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยคือ Makeup No Makeup ทุกคนแต่เป็น Makeup No Makeup ที่มีความแบบฉ่ำอะทุกคนแบบผิวมีน้ำมีนวลฉะนั้นเนี่ยจัดให้เขาวันนี้ต้องแบบว่าผิวฉ่ำดูสุขภาพดีแล้วต้องปกปิดแล้วต้องดูเป็นความธรรมชาติต้องแบบต้องไม่ให้ใครรู้ว่าเราแต่งหน้ามาประมาณ2ชั่วโมง <laughs> แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าแบบไม่อยากแต่งหน้านานฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรการบำรุงผิวทุกคนคือการที่เราเตรียมผิวให้พร้อมแต่งหน้าในทุกคนคือหนึ่งเลยต้องบำรุงผิวก่อนเพราะว่าพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆที่อยู่บนหน้าเราอย่างเงี้ยทุกคนเขาจะได้เลือนหายไปพอเราทาทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราดีขึ้นดีขึ้นโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวอันนี้ตัวแรกนะคะทุกคนที่เราจะใช้กันนะคะตัวนี้เขามีชื่อว่า Lumino Complex Perfecting White Intensive Serum นะคะราคา725 บาทเพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า ผิวพี่บิวดีขนาดนี้ทำไมต้องใช้ ส่งเข้ามาค่ะ ส่งเข้ามา ส่งเข้ามาค่ะ เห็นหรือยัง ก็คือหลักๆแล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทุกคนให้จางลงแบบแกะสิวหรอเป็นฝ้าหรอเป็นกระหรอน้องเขาเนี่ยช่วยได้นะคะแฮชแท็กเซรั่มวงสว่าง OP วงสว่างจริงๆทุกคนเขามีความแบบทุกคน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 สีมุกมุกอะทุกคนสีนั้นเลยนี่เราทาไปเลยนะคะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือจะบำรุงลึกถึงเซลล์ผิวเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมฉ่ำเลยเซรั่มวงสว่าง OP เขาค่อนข้างแบบเข้มข้นเลยทุกคนแบบ อุ้ยชอบมากเลยเห็นป่ะตะเกียผิวบิวยังจะดูแห้งเลยตอนนี้คือแบบผิวฉ่ำแล้วโดยที่แบบไม่เหนอะเลยไอ้สกินแคร์ตัวที่เอามาลงก่อนแต่งหน้าเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าพังคือจบลบแล้วล้างใหม่ฉะนั้นแหละเราต้องดูดีๆที่แบบเนื้อเขาสัมผัสเขาเนี่ยสามารถเข้ากับรองพื้นหรือว่า cushion ของเราได้นะคะทุกคนอันนี้ทาเช้า หรือว่าทากลางคืนก็ได้นะนวดๆไปอย่างนี้ใครเป็น FC มู่หลานยกมือขึ้น ต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาปรับสีผิวของใบหน้าเราให้เสมอกันแล้วบิวก็เลยอยากจะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน Oriental Princess มู่หลาน Glowing Fluid Natural Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 นี่เนื้อสัมผัสเขาจะเป็นกันแดดเนื้อสีชมพูนะคะทุกคนเนื้อของเขาเนี่ยก็ที่ชื่อเขาเรียกเลยเป็นเนื้อ fluid นะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะปรับสีผิวเราให้สว่างไสวทั่วใบหน้านะคะให้ผิวสว่างกระจ่างใสทั่วใบหน้าแล้วก็ทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาปกป้องผิวเราจากรังสี UVA แล้วก็ UVB ด้วยโอ้เหมาะมาก เหมาะจริงๆ เกลี่ยง่ายเลยค่ะทุกคนเห็นไหมมันเข้ากันดีมากเลยกับเซรั่มที่ลงไปก่อนแรก โอ้โห dewy ขั้นสุดไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอ้ตัวนี้จะบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะทุกคนไฮไลท์ของเขาเลย เริ่มมาแล้วนะเนี่ย เริ่มมาแล้วนะ มีเค้าโครงแล้วนะ เริ่มได้แล้วนะ งวดเนี่ย Glowing Fluid ตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจากดอกแมกโนเลียด้วยนะคะทุกคนที่จะช่วยให้แบบปลอบประโลมผิวเราจากการที่เราโดนแสงแดดทำลายนั่นเองนะคะตัวนี้ ขั้นตอนของการลงผิวเนี่ยจะนานนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันคืองานผิวอย่างที่บอกนะอ่ะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะคะ นี่คือลง 2 ตัวนี้ ลงตัวเซรั่มก่อนนะแล้วก็ลงตัวกันแดดต่อนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ทุกคนเราจะมาลงผิวให้แบบมีความ dewy natural มากยิ่งขึ้นให้มัน complete แล้วเนี่ย อันนี้คือแบบตัวจบเลยนะ ตัวจบของงานผิวเลยนะ ก็คือตัวนี้เนี่ยบูจะใช้เป็น Beneficial Perfect Brightening Matte Cushion SPF 50 PA บวกบวกบวก ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้finish look ที่มีความเป็น look matte ที่เรียบเนียนกริบตลอดวัน เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่งหน้า dewy เอ๊ะไหนบอกว่าผิวฉ่ำทำไมใช้ cushion เนื้อ matte เพราะว่านี่ค่ะทุกคนเราบำรุงไปแล้ว พอเขากลืนกินกันเข้าไปนะคะทุกคนเขาก็จะมีความแบบเป๊ะปังวังเวอร์แบบพอดีเป๊ะ นี่ใช้เป็นสี 01 นะคะ เป็นสี Ivory นะคะทุกคนนี่ความเก๋กูดของเขาคือการที่เรากดลงไปแล้วเนื้อ cushion เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะทำให้อะไรรู้ป่ะทำให้เนื้อ cushion ของเราเนี่ยถูกเก็บกักรักษาไว้ในตลับอย่างดี ไม่โดนฝุ่นละอองอะไร คือเขาเรียกว่าหยิบมาใช้แต่ที่จำเป็นนะคะทุกคนนี่เราก็ปาดอย่างนี้ นี่แค่นี้เลยจอบอก็ tap ไป บิวใช้เบอร์ 01 นะทุกคน ค่อยๆ tap นะคะใจเย็นๆนะคะ ไม่รีบนะคะ ทุกคนไม่รีบ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาช่วยปกป้องผิวเราได้อย่างล้ำลึกเลยก็คือปกป้องผิวเราจากรังสี UVA UVB แล้วก็มี SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วยนะคะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ได้ลงผิวนะคะทุกคนจะบอกว่าใครที่แบบเคยพูดว่าบิวผิวดี อยากให้ดูอีกทีนะคะว่าบิวผิวดีกว่านี้ได้อีกค่ะทุกคน จริง ๆ แล้วเนี่ยผิวเราดีมากกว่าเดิมได้อีกแต่เพียงแค่ว่าเราต้องดูแลผิวให้ดีๆอย่างที่บอกว่าการบำรุงผิวสำคัญมากค่ะทุกคน อันนี้เป็น before นะคะทุกคน after นี่ใช้เบอร์1นะ เรียกได้ว่าสวยแล้วเนียนแล้วบำรุงผิว double ขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ช่วยปรับสีผิวของเรานะคะ ทุกคนให้กระจ่างใสขึ้นเห็นไหมชัดมากชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือเป็นงานผิว matte ใช่ป่ะแต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นจากภายในให้เรา เพราะว่าเป็น matte ที่ยังมีความแบบชุ่มชื้นนะทุกคน แต่ว่าด้วยที่เราลง skincare ลงกันแดดอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ผิวของเราดูแบบ bright ขึ้นดูแบบฉ่ำขึ้นนะทุกคน แล้วก็เลยเลือกเป็น cushion เนื้อ matte นะในวันนี้ แต่ว่าเป็น matte ที่แบบยังคงความชุ่มชื้นให้ผิวของเราจากภายในทุกคนเดี๋ยวเซกอีกข้างหนึ่งก่อนดีกว่า ตริงโอ้กริบกริบบอกเลยกริบ ทุกคนบิวจะบอกว่าบิวแนะนำเลยนะตัวเนี้ย cushion ดีอีกแล้ว คือเรียกว่าได้ look matte ที่แบบว่าปกปิดเนียนเรียบสนิทเลยทุกคนเห็นไหมจุดด่างดำต่างๆของบิวก็คือแบบหายไปแล้ว เทคนิคของบิวเนี่ยเวลาที่บิวลง cushion เสร็จแล้วนะทุกคนบิวก็จะตบอีกทีหนึ่งเขาว่าตบภาพรวมตบให้แบบว่าผิวเนี่ยยิ่งแน่นเข้าไปอีกยิ่งดีขึ้นไปอีกนะเราจะบอกว่าอันนี้ไม่บอกไม่ได้ถ้าไม่บอกนี่คือกักเลยนะนี่คือแบบสวยแล้วไม่เผื่อแผ่คนอื่นเขามีโปรอยู่โปรแรงมากก็คือถ้าทุกคนซื้อตัว Lumino Complex Perfecting White Intensive Serum เนี่ย1ชิ้นแล้วก็ซื้อสินค้าได้เลยก็ได้ในร้าน800 บาทให้ครบ800 บาทสิ่งที่เราจะได้คืออะไรคะทุกคนติ๊กตอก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 ทุกคนจะต้องแบบ oh my god มากๆทุกคนคือเขาแถมอันนี้ไปเลยไซส์จริงนะแถมตัว cushion ไปเลยซึ่งเขาจะมี2สีด้วยกันนะคะทุกคนจะมีสีเบอร์1ที่บิวใช้กับสีเบอร์2มี2สีนะตัว cushion นี้ที่เขาจะแถมเลยซื้อเซรั่มบวกอีก800เอาไปเลยค่ะ1อันคุ้มมากนี่ทุกคนเขาจะมี2สีด้วยกันนะคะนี่บิว swatch ให้ดูเบาๆนะอันนี้เบอร์01อันนี้เบอร์02นะคะทุกคนก็คือบิวใช้เบอร์01แต่ว่า02เนี่ยจะมีความแบบเขาเรียกว่ามีความแบบอันนี้ออกเหลืองอันนี้ออกชมพูนิดนึงนะคะทุกคน ลองเลือกตามความเหมาะสมถ้าช่วงไหนบิวรู้สึกว่าบิวไปทะเลเนี่ยบิวก็อาจจะใช้เบอร์02ได้นะคะ01 02 084กับอีกอย่างนึงจะบอกทุกคนว่าถ้าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบอยากได้แค่ตัว cushion อย่างเดียว ก็มีโปรเหมือนกันนะคะทุกคนเขาลดตัวเดียวเนี่ยเขาลด 50% เลยนะ คุ้มมากทุกคนรีบไปตำดีมาก ดีจริงๆ work cap แล้วก็ไปตำนะคะบิวใช้เบอร์01นะคะทุกคนไปตำดีคุ้มมากจริงเหนื่อยเลยบอกโปรจนเหนื่อยเลยไปนะคะตัวที่เราจะใช้เป็นแป้งของเขานะคะตัวนี้มีชื่อว่า Beneficial Healthy Glow Translucent Loose Powder เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายขึ้นจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีตำนานค่ะทุกคนเพราะว่าน้องละเอียดมากเพราะว่าตำนาน เราเล่นค่ะมีตำนานเพราะว่าตอนที่บิวสมัยเรียนอะทุกคนช่วงนั้นบิวรู้จัก Oriental Princess ใหม่ๆแล้วก็แบบว่าจะมีโปรทุกวันพุธป้าลด 15% อะไรก็แล้วแต่ละเพื่อนมีบัตรสมาชิกเพื่อนที่นั่งข้างๆมีบัตรสมาชิกแล้วก็แบบว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนในห้องเนี่ยจะแย่งกันแป้งฝุ่นเนี่ยมันดีมากคือเหมาะมากเลยช่วงสมัยตอนที่เรียนอะเขาเรียกว่าต่อมผลิตน้ำมันหน้าเรามันจะเยอะใช่ป่ะทุกคนแล้วก็แบบว่าเขาช่วยซับความมันบนหน้าเราได้ดีมากโดยที่แบบไม่ต้องทารองพื้นเลยตัวเนี้ยคือ work มากเลยนะทาทับไปเลยนะคะทุกคนค่อยๆ tap บูจะทาบริเวณแบบใต้ตา tap ตัว cushion ไปอีกทีนึงเพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะ นี่ tap ไปเลยเห็นไหมผิวเราก็จะแบบเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติเลย จะบอกว่าตอนเด็กเนี่ยฉันเป็นสาวกนะ ใครเคยเป็นสาวกบ้างสารภาพมาฉันเป็นสาวกนะแบบวันพุธเนี่ยจะต้องแบบไปแล้วลด 15% จะต้องแบบซื้ออะไรสักอย่างแล้วช่วงนั้นซื้อหลายอย่างเลยแล้วมีแบบมี oil ใส่ผมมั้งแล้วก็ตัวเนี้ยต้องซื้อตลอดตัวนี้เนี่ยทุกคนที่ชอบเลยนะคือแบบคือเขาจะมีสารสกัดจาก lotus seed แล้วก็ตัวที่ทำให้แบบว่าแป้งของเขาเนี่ยติดทนยาวนานก็คือตัว Sebum Fix Powder นะตัวนี้ก็จะช่วยดูดซับแล้วก็ปกป้องผิวของเราต่างๆก็คือผลลัพธ์ก็คือทำให้ผิวของเราเรียบเนียนเสมอกันอย่างนี้เลยต่อไปนะคะทุกคนงานผิวของเราได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็คือใช้ไป1 2 3 4 อย่าง 4 อย่างด้วยกันก็คือได้เป็นผิวแบบนี้เลยนะคะทุกคนผิวแบบนี้อยากให้ทุกคนย้อนไปดูตอนแรก เห็นไหมบอกแล้วว่าผิวเราเนี่ยผู้หญิงเกิดมาต้องแต่งหน้าค่ะ ต่อไปนะทุกคนบิวก็จะมาแบบเติมแต่งเติมสีและมา เดี๋ยวบิวขอใช้เป็นที่เขียนคิ้วก่อนละกันนะ นี่ที่เขียนคิ้วของเขาเพิ่งแกะออกมาเลยนะทุกคนมีตัวแปรงด้วย เป็นสีเขียนคิ้วที่แบบน่าใช้ได้ประมาณแบบ2 ปี ใช้ได้นานเลยนะอันนี้แบบสีดีมากแล้วก็มากับแปรงนะคะทุกคน ก็จะเขียนคิ้วให้ดูแบบฟุ้งๆเป็นธรรมชาตินะคะ ลุควันนี้ธรรมชาติ นี่เห็นไหม เขียนตามโครงคิ้วเลยนะ ดูดิเห็นว่าสีเขาค่อนข้างแบบเข้ากับสีคิ้วบิวเลย จะบอกว่าใช้แบบเจลเพราะว่าจะดูเป็นธรรมชาติมากๆเพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้าลุค dewy natural นะคะทุกคนจะแบบเป็นคิ้วที่ฟุ้งๆแล้วก็ธรรมชาติมากๆนั่นเอง ที่ดีเลยเขียนแบบปื๊ดปื๊ดเลยทุกคนดูดิ ให้ไปเลยเต็ม10เขียนง่ายมากลื่นมาก ดีมากก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว ต้องใช้คู่กับแปรงนี้เท่านั้นนะทุกคน ดีมากเสร็จเลยอ่ะทุกคนสวยเลย ดีดีเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาลงสีแต่งเติมสีที่หน้าเรากันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะใช้เป็น Beneficial Individualist Velvet Eye Color แล้วตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอีกแล้ว คือจากปกติซื้อแบบว่า 3 ชิ้น 500 กว่าบาทใช่ป่ะ เหลือแค่ 3 ชิ้น 265 บาททุกคน ตกอันละไม่ถึง100อ่ะทุกคน คุ้มมากเลยนะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาแต่งเติมสีกัน เลือกเป็น 3 สีนี้นะ สีเบอร์ 26 27 แล้วก็ 30 นะคะ เป็นโทนแบบน้ำตาลอมแดงเบาๆนะ 26 27 30 นะ นี่ก็เป็นแปรงของ Oriental เหมือนกันนะคะทุกคน จะใช้เบอร์ 26 ก่อนนะ เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสี 30 นะคะ ลงบริเวณ ขัดเบ้าเปลือกตา เพราะว่าทำให้ตาของเราดูมีมิติมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมตาก็จะดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวบิวจะใช้เป็นสีเบอร์ 27 นะคะ ทุกคนทาที่ขอบตาล่าง เอาแปรงหัวเล็กๆนะ ทาไปที่ขอบตาล่างเลยจะได้แบบว่าดูมีแบบตาดูสดใส Dolly Eye ไปค่ะ Dolly Eye เห็นไหมตาก็จะดูแบบมีความสดใสกว่า ดูมีความแบบแบลๆเด็กๆ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเอาเบอร์สีเบอร์ 27 เนี่ย ที่เราทาขอบตาล่างเนี่ย tap ลงไปตรงกลางตาอีกทีนะคะทุกคน 3 สีไปเลยให้แบบตาของเราดูมีมิติมากขึ้น เสร็จแล้วนะคะทุกคนสีสันบนใบหน้าของบิว ติ๊งติ๊งต่อไปจะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะทุกคนของ Oriental Princess เหมือนกันนะคะ ตัวนี้หัวเขาก็จะมีความแบบเรียวเล็กแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะชิดขนตามากที่สุดตาเราก็จะดูแบบกลมโตนะคะทุกคนแล้วก็ดูแบบคมชัด สำหรับตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Beneficial Luxurious Multi-Proof Pro Liner เป็นสูตร Multi-Proof นะคะทุกคนเป็นเนื้อฟิล์มแบบกันน้ำกันเหงื่อกันความมันที่หนังตาเราบางทีเราแบบว่าอุ๊ยหนังตามันอะไรติดทนนะแล้วพู่กันเขาเนี่ยเรียวเล็กมากเป็นหัวแหลมแบบนี้นะคะ 0.01 มิลเท่านั้น เห็นไหมทุกคนดูเห็นไหมตาเราดูมีมิติขึ้นมาแล้วแบบ love มาก พู่กันเรียวเล็กมาก เล็กจริงจัง ต่อไปนะคะทุกคนกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ต้องปัดมาสคาร่าค่ะ ก็จะใช้เป็น Beneficial Lengthening Waterproof Mascara เป็นมาสคาร่าที่กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็จะบอกว่าความพิเศษคือปรับหัวมาสคาร่าได้เห็นปะจะให้หนา อันนี้จะให้ยาวนะ หรือจะให้หนาก็สามารถทำได้ เห็นไหมขนตาเด้งเลยอะ ดีจัง ชอบตรงความเขาปรับได้อะแล้วปัดง่ายด้วยนะทุกคนเรียงเส้นสวยเลย สมมติถ้าเกิดเราจะปัดขนตาล่างใช่ป่ะเราก็ทำให้เขาตรงขึ้น บิดตึ้งก็ปัดขนตาล่างได้เลย ในส่วนของงานขนตานะคะทุกคน เด้งสมใจแล้วนะคะ ต่อไป จะบอกว่าเจลที่แต่งคิ้วของเขากับมาสคาร่าเนี่ยกันน้ำด้วยกันทั้งคู่เลยนะทุกคน คู่สร้างคู่สมมาก คู่สร้างคู่สมเพราะว่าถ้าคิ้วไม่ได้หรือว่ามาสคาร่าไม่ได้ระหว่างวันนี้จบเลยนะ คู่สร้างคู่สมมากกันน้ำติดทนนาน อันนี้ติดทนนาน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เลิศในส่วนของการปัดแก้มนั้นนะคะ ปัดแก้มก็สำคัญเหมือนกัน จะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะคะ จะบอกว่าเล็บๆที่ปัดแก้มของเขาเพราะว่ามีส่วนผสมของสารบำรุงอยู่แล้วนะคะ มีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e ด้วยนะคะ ในที่ปัดแก้ม เขามีชื่อว่า Beneficial Individualist Luminous Cheek Colors นะคะ บิวจะใช้เป็นเบอร์ 04 ออกโทนสีแบบว่าสีส้มๆหน่อยแล้วเราจะปัดแบบเบาๆ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยแบบว่าสมมติว่า tap มาจากแปรงแล้วรู้สึกว่าสีแบบว่าสดไป เพราะว่าวันนี้เราอยากจะได้แบบแก้มเบาๆใช่ป่ะ ให้เพื่อนๆนะ ปัดไปที่มือ tap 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 ไปก่อนเห็นปะ สีเขาก็จะแบบว่า drop ลงนิดนึงนะ แล้วเราก็ค่อยเอามาปัดแก้มเห็นปะสีสวย สีออกโทนส้มๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e ด้วยแบบว่า ช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ทุกคนไปในตัวด้วย คือแต่งหน้าด้วยบำรุงแน่นมากค่ะวันนี้บอกเลย ดูสุขภาพดีดูแบบ กินส้มร้อยลูกวันนี้ ต่อไปนี่ ก็คือเป็นลิปสติกอันนี้นะคะทุกคนลิปสติกที่มีชื่อว่า Beneficial Collagen Lip Stain วันนี้น้องผู้เข้ารอบของเรา เราให้เบอร์ 02 เข้ารอบนะคะ 02 นี่เขาจะชื่อว่าเป็นสี Peach Sherbet อ๋อ แค่ชื่อก็แซ่บแล้วเป็น Peach Sherbet นะคะ จะเป็นสีที่มีความแบบเป็นสีส้มออกแบบว่านูดๆเบาๆแบบให้ลุคที่มันดูมีความเป็นธรรมชาติมาก ทาลงไปเลยนะคะ เกลี่ยง่ายมากค่ะ love เลยค่ะ โอ้ my god สีสวยมากทุกคน เป็นลิปสติกแบบเนื้อ matte นะ สีสวยจริง อันนี้ 02 นะทุกคนพีชเชอร์เบตไปตำมีส่วนผสมของสารบำรุงอีกแล้ว มีแบบคอลลาเจน ช่วยแบบว่าเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้กับริมฝีปากของเรา แล้วก็มีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลนะคะทุกคน จะช่วยเพิ่มให้ริมฝีปากของเราดูอิ่มฟูขึ้น ขอใช้เป็นแปรงนะ เกลี่ยให้ฟุ้งๆ เพราะว่าอยากให้ลุคมีความแบบเป็นธรรมชาตินะทุกคน ให้ขอบปากดูเบลอๆ ถ้าอยากได้ความเบลอๆนิดนึงให้เอาแบบว่าพับ cushion ของเราที่เราใช้ตอนแรกนะมา tap ขอบปากอีกทีนึงให้ปากแบบดูเรียวเล็กขึ้นนะทุกคน เห็นไหมก็จะทำให้แบบว่าเบลอๆขอบปากเราไป สีดีมากวันนี้ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ ยังไม่จบอย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าเราจะเพิ่มความ dewy natural ด้วยการใช้ eye stick นะคะทุกคน eye stick นี้เนี่ยช่วยอะไรช่วยเพิ่มความแบลบลูช่วยให้ลุคของการที่เราแต่งหน้าวันนี้ dewy natural ของเรา complete มากยิ่งขึ้น เขาเป็น eye color แบบเนื้อครีมนะคะทุกคน ตรงนี้เป็น eye color แบบเนื้อครีม อ่ะเดี๋ยวบิวจะใช้เบอร์ 04 นะ ทาเป็นลงตรงกลางเปลือกตาเบาๆ แบบ ให้ตาของเราดูมีความเป็นประกายมากขึ้นนะคะทุกคน คือไม่ต้องใช้แปรงเลยทาลงไปได้เลยนะ นะ นี่ตาดูแบบเปล่งประกายขึ้นเลยอะเพื่อนๆทาตรงแบบจุดกระทบแสงในหัวตานิดนึง เบาๆ เห็นไหม เดี๋ยวจะใช้เบอร์ 01 นะคะตัวเบอร์ 01 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวที่แบบไฮไลท์แบบว่าไฮไลท์ให้กับต่างๆบนหน้าของเราก็คือทาได้เลยนะทุกคน เช่น เป็นจุดที่แบบว่ากระทบแสงเช่นหน้าผากโหนกแก้ม จมูกหรือว่าปากของเราก็ทาได้ให้แบบ คือเขาเรียกว่าทำให้หน้าของเราดูมีมิติมากขึ้นจากการที่แบบว่ากระทบแสงเล่นแสงเล่นเงาเล่นอะไรต่างๆนะคะตรงนี้เลย แล้วก็เอามือเนี่ย เกลี่ยๆนะคะทุกคนเห็นไหมจบ จบไหมจบ ไม่จบไหมจบ สุดยอดแล้วค่ะวันนี้แบบเห็นไหม หน้าเราดูแบบ dewy มากดูแบบอ้ายสวยจัง <laughs> ชมตัวเองอะแต่มันเป็นข้อดีนะทุกคนการแต่งหน้าเนี่ยควรชมตัวเองไปเรื่อยๆนะมันจะรู้สึกแบบเราฮึกเหิมเรามีกำลังใจว่าโอ๊ยสวยจังสวยจังเอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนนะคะ คงจะชื่นชอบลุค dewy natural ที่บิวเอามาฝากกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนผลิตภัณฑ์ Oriental ต่างๆ ที่บิวใช้ในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะ ไปหาซื้อได้ตาม Oriental Princess ทุกสาขาเลยค่ะทุกคนบิวเนี่ยเป็น FC เขามานานแล้วนะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเครื่องสำอางที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆ โดยส่วนตัวนะบิวมีความรู้สึกชื่นชมแบรนด์นี้มากเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาเบาๆหลักร้อย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเอง มีความที่จะแบบกล้าสวยในแบบที่เป็นตัวเอง อันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของแบรนด์ที่บิวชื่นชอบมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าทุกคนเนี่ยผู้หญิงอย่าหยุดสวย ผู้หญิงต้องสวยในแบบฉบับของตัวเอง ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะบาย